เคยเก็บแล้วได้เงินมากที่สุดคือเท่าไหร่
ปีที่แล้วปลูกเจ็ดไร่ได้หนึ่งล้านค่ะ
เจ็ดไร่หนึ่งล้านแล้วปีนี้ปลูกกี่ไร่คะ
ปีนี้ปลูกแบ่งกันนะคะแบ่งให้ลูกปลูกด้วยเราปลูกด้วยสามคนแม่ลูกยี่สิบกว่าไร่ค่ะ
ยี่สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันธัญพรแดงรอดบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์สัญจรนะคะวันนี้เราเดินทางมาที่บ้านห้วยป่าสร้อยนะคะที่นี่เขาเรียกว่าบ้านซำตะเคียนนะคะอยู่หลังค่ายสลิดอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกตรงนี้นี่ต้องบอกท่านผู้ชมเลยว่าที่นี่เนี่ยเป็นดงพริกที่ใหญ่มากๆนะคะแล้วที่นุชมายืนอยู่ตรงนี้นะคะก็เป็นพริกของพี่วีรวรรณดีงามนะคะซึ่งเรามาเยี่ยมชมพี่เขาว่าเขาทำพริกอย่างไรถึงได้สวยงามแบบเนี้ยเนี่ยค่ะแบบเนี้ยที่เห็นนะคะเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของเลยค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางวีรวรรณดีงามค่ะ
ค่ะพี่ที่นี่นี่เขาเรียกบ้านอะไรคะพี่
บ้านห้วยปลาสร้อยค่ะ
บ้านห้วยปลาสร้อยอ่าซำตะเคียนด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะแล้วที่นี่ทำพริกกันเยอะไหม
ทำเยอะมากค่ะ
ทำเยอะมากเป็นภูเขาเนี่ยเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วพริกที่นุชเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นพริกของพี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ทำกี่ไร่อะ
ทำยี่สิบกว่าไร่ค่ะ
ยี่สิบกว่าไร่แล้วทำเยอะขนาดนี้พี่เอาไปทำอะไรคะ
ส่งออกนอกค่ะ
ส่งออกนอกส่งประเทศอะไรบ้าง
มาเลกับสิงคโปร์ค่ะ
มาเลกับสิงคโปร์
ค่ะ
และพริกที่ปลูกนี่พริกพันธุ์อะไรนะคะ
อัมพวาโกค่ะ
อัม อัมพวาโก
ค่ะ
ส่งออกแล้วส่งออกนี่เขามาขนยังไงคะพี่
เขาแพ็คเป็นลังแล้วก็ส่งใส่ตู้คอนเทนเนอร์ไปลงท่าเรือค่ะ
ไปลงท่าเรือเราเห็นข้างหลังเนี่ยมีคนเก็บพริกเยอะมากวันนี้มีคนงานกี่คนคะเนี่ย
หกสิบคนค่ะ
หกสิบคนเก็บพริกเริ่มเก็บกันตั้งแต่กี่โมงคะ
ตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะ
แล้วเสร็จไหมวันนี้
ไม่เสร็จค่ะ
ไม่เสร็จ
ค่ะ
แล้วเมื่อวานได้ข่าวว่า
เก็บสี่สิบห้าคนได้ไปตัน ตันเจ็ดค่ะ
ตันเจ็ดเมื่อวานก็เก็บไปอีกสรุปก็คือไร่พริกไร่ของพี่วีเนี่ยก็มีคนเป็นร้อย
ค่ะ
นะคะมาเก็บพริกให้นะคะแล้วค่าจ้างแพงไหมพี่
ค่าจ้างจ้างเป็นกิโลค่ะ
จ้างเป็นกิโลกิโลละเท่าไหร่คะ
กิโลละเจ็ดบาทแปดบาทนี่
พี่วีคะพริกของพี่วีเนี่ยเขาก็เก็บแบบเม็ดเขียวๆอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ถ้าแดงๆอะ
แดงๆเขาแยกออกค่ะ
แต่เขาก็ซื้อหมด
ซื้อหมดค่ะ
ซื้อหมดเลย
ค่ะ
แล้วโลเท่าไหร่คะช่วงนี้
ช่วงนี้สามสิบแปดบาทค่ะ
สามสิบแปดบาท <laughs> แล้วเก็บได้มากๆนี่ได้กี่ตันคะทั้งหมดในการเก็บเกี่ยวเนี่ย
อ่า ในการเก็บเกี่ยวครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นเที่ยวนี้ห้าตันกว่าค่ะ
ห้าตันกว่าถ้าทั้งทั้งฤดูที่เคยได้มา
ค่ะเคย ทั้งฤดูปีที่แล้วได้ห้าสิบกว่าตันค่ะ
ห้าสิบกว่าตัน
ค่ะ
ตันละกี่บาทอ่ะ
ก็สามสิบกว่าบาทยี่สิบกว่าบาทมีหมดค่ะ
ก็ตันละสามสี่หมื่น
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
โอ้โห เป็นเงินที่มหาศาลเลยนะคะ คราวนี้ท่านผู้ชมคะ หลายๆคนคงอยากจะรู้ว่าพริกพันธุ์อัมพวาเนี่ยเขาเริ่มต้นปลูกอย่างไรทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวต้องถามพี่วีค่ะ เริ่มต้นการปลูกครั้งแรกพี่วีทำยังไงบ้างคะ
ไปซื้อดินมาจากที่เขาเพาะชำอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็มาใส่ถาด เอาเม็ดพริกจิ้มลงไปเป็นถาดถาด
ไปซื้อพันธุ์พริกมา
ค่ะ
แล้วก็ไปซื้อดินมาปลูก
ค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้น
เราก็เพาะขึ้นมาเป็นก้าพริก พอก้าพริกแล้วเราก็รดน้ำธรรมดาปกติค่ะ พอได้หนึ่งเดือนเราก็เอามาปลูก
เอามาลงแปลงอย่างที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ
พี่วีคะพอลงดินไปปุ๊บเนี่ยพริกก้านี่ต้องเดือนหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
พอเดือนนึงแล้วก็เอามาลงแปลงต้องเตรียมพื้นที่ยังไงคะ
ต้องไถดินตากแดดไว้ให้อย่างดีแล้วพร้อมที่จะปลูกอะค่ะ
อืมตากแดดกี่วันคะประมาณ
ตากแดดก็เป็นสิบห้าวันนะคะ
สิบห้าวันครึ่งเดือนเลยนะคะพอหลังจากนั้นก็เอาก้าพริกมาลง
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำยังไงต่อ
พอได้สิบวันเราก็จะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ
ค่ะ
พร้อมกับฉีดยา
ค่ะ
ฮอร์โมนกับเชื้อราลงไปค่ะฆ่าแมลง
ค่ะ อ๋อก็คือจะใช้ใช้ของ
นุชหนึ่งค่ะกับเชื้อรานุชเก้าค่ะ
นุชหนึ่งกับ กับนุชนุชเก้าแล้วก็ผสมยาฆ่าแมลง
ค่ะ ผสมกับยาฆ่าแมลงค่ะ
ค่ะ
ฉีด
ฉีดพ่นกี่วันทีนึงคะ
เจ็ดวันหนึ่งครั้งค่ะ
เจ็ดวันหนึ่งครั้งพี่รู้จักนุชได้ยังไงคะ
ก็ไปซื้อทุเรียนมาค่ะ
ค่ะ
แล้วทางร้านเขาแนะนำมาว่าให้ใช้นุชฉีด
ไปซื้อทุเรียนแถวไหนเนี่ยเดี๋ยวจะได้กลับไปขอบคุณเขา <laughs> ของพี่เขยพี่วีก็ใช้มากี่รอบแล้วคะ
<laughs> ของพี่เขยค่ะพี่เขย ใช้มา ปีที่แล้วก็ใช้ทั้งปีเลยค่ะ
ค่ะ
ปีที่แล้วเก็บมากที่สุดครั้งนึงได้สิบสามตัน
ได้สิบสามตัน
ครั้งเดียว
เราใช้ของเราเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมคะนี่คือความรู้สึกนะคะของพี่วีเนาะที่เล่าให้เราฟังนะคะเพราะที่เรามาวันนี้จริงๆจะถามว่านุชรู้จักกับพี่วีไหมไม่ได้รู้จักนะคะพี่วีไปซื้อของที่บริษัทนะคะแล้วเจอกันแล้วพี่วีก็เล่าเรื่องของพริกให้ฟังนะคะวันนี้เราก็เลยแวะมาชมผลงานระหว่างเก็บเกี่ยวแล้วพี่ใช้อะไรฉีดเพิ่มอีกคะ
ค่ะ ตอนพอเก็บครั้งแรกปุ๊บเราก็จะใช้นุชหนึ่งกับนุชสองค่ะ พอ
ค่ะอ๋อนุชสองตัวนี้ค่ะ
ค่ะ พอเก็บครั้งแรกปุ๊บเราก็จะใช้นุชหนึ่งกับนุชสองรวมกันค่ะ กับเชื้อราก็ฆ่าแมลง
แค่นั้น
แค่นั้นค่ะเพราะว่า
โอ้โห
ต้นเวลาต้นมันโทรมเก็บออกไปเราจะต้องใช้นุชหนึ่งช่วยอะค่ะ
โอ้โห นี่คือเทคนิคเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่านี่เก็บไปรอบนึงแล้วนะคะ แล้วที่เราเดินเข้ามาเนี่ยท่านผู้ชมอยากให้เห็นภาพเยอะๆเลยว่าเหมือนพริกใหม่อ่ะ เหมือนพริกสาวอ่ะ ขนาดถูกเก็บไปแล้ว
ค่ะ
พี่ใช้อัตราส่วนยังไงคะ นุชหนึ่ง
นุชหนึ่งใช้สามซีซีถึงห้าซีซีค่ะ
กับนุชสอง ค่ะ
ใช้เหมือนกันเลยค่ะกับนุชสอง
แล้วที่นี่ผสมน้ำยังไงคะ กี่ลิตร
พันลิตรค่ะ
พันลิตร แล้วก็ใช้อัตราส่วน สามถึงห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ค่ะ ตอนนั้นยี่สิบลิตร
ค่ะพี่วีคะ แล้วการทำพริกเนี่ยที่นุชเห็นทั่วไปเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องโรคเนี่ย จะเป็นโรคพวกอะไรคะพี่
เป็นโรคตากบตาเขียดค่ะ แล้วก็เทคโนสค่ะ
อืม แล้วถ้ามันมีแล้วแปลงของพี่ที่เคยเจอปัญหาโรคพวกนี้พี่พี่ทำยังไงคะ
เป็นโรคครั้งหนึ่งสมมุติว่าตากบตาเขียดมานะคะ มันก็จะมีเชื้อราน้ำบวกกับผงนะคะ ฉีดครั้งหนึ่ง แต่เราไม่ต้องใส่ฮอร์โมนค่ะ ถ้าใส่ฮอร์โมนแล้วมันจะฉีดไม่อยู่
อืม
ถ้าเป็นเทคโนสเราก็ต้องเปลี่ยนตัวยาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ มันจะมียาของเขาประจำ
ค่ะ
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 ต่อโรคหนึ่งครั้ง แต่ถ้าส่วนมากคนที่ทำทั่วไปเขาก็จะใส่ฮอร์โมนแล้วมันจะเอาไม่อยู่อะค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้คือต้องรู้เทคนิคนะคะ ก็คือหยุดหยุดให้มันโตก่อน รักษาโรคก่อน
ค่ะ เทคนิคของการทำพริกนะคะ ถ้าตั้งแต่ทำมามันยังไม่มีแฝดค่ะ ตั้งแต่ใช้นุชมามีแฝดสองถึงแฝดสี่ค่ะ
เนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้ เห็นไหมคะ ซูมใกล้ๆเลยค่ะ มีแฝดสองถึงแฝดสี่นี่แหละค่ะ พวงเดียวแล้วมีออกนี่ นี่สี่สี่
ถ้าใช้ฮอร์โมนอื่นมานะคะ ก้านพริกมันจะไม่อวบไม่
ไม่ยาวยืด
ไม่ยาวไม่ใหญ่เหมือนของนุชนะคะ ทำมาทั้งหมดสามปีปีนี้ค่ะ ถามว่าได้ผลดีไหมก็ได้มาตลอดค่ะ
ค่ะ
แต่ปีแรกไม่ได้ใช้นุชค่ะ ก็ปกติทั่วไป
ค่ะ
เราก็ยังไม่เห็นความแตกต่าง แต่ก็ไม่มีใครเก็บได้ถึงสิบสามตันต่อหนึ่งครั้งนะคะ
อืม
พอดีที่สวนทำแค่เจ็ดไร่ค่ะ เก็บได้สิบสามตัน
ที่อื่นไม่ได้
ที่อื่นไม่ได้
<laughs> อันนี้คือความประทับใจกับผลิตภัณฑ์ของเรา
ค่ะ ทุกวันนี้ก็ใช้มาตลอด
แล้วจะใช้ตลอดไปไหมคะ
ใช้ไปเรื่อยๆค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ พี่วีคะ แล้วตอนนี้เรามีตัวใหม่เข้ามาอีกตัวหนึ่งเนี่ย พี่วีได้ลองใช้หรือยังคะ
ลองแล้วค่ะ
ตัว เน็กทู เนี่ยนะ
เน็กทูค่ะ วันนั้นวันแม่ไปซื้อนุชหนึ่งลัง พอดีทางนู้นเขามีโปรโมชั่นวันแม่แถมเน็กทูมาให้ค่ะ เลยมาลองใช้กับแปลงนี้
ตรงนี้เลย
ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ
แล้วเป็น
ครั้งแรก
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากเลยค่ะ เม็ดโตแล้วก็ไม่มีโรคค่ะ
<laughs> แบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ เห็นเม็ดแบบนี้ อันนี้พริกพันธุ์อัมพวานะคะ ส่งนอกนะคะ นี่คือเศรษฐกิจประเทศไทยเลย ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ตรงกลุ่มที่พี่ๆเขาเก็บพริกกันนะคะ พี่วีพาชมหน่อยเนี่ย พริกพี่วีเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวไปหาคนเก็บพริกนี่เลยค่ะ เจอแล้วหนึ่งกระสอบนะอันนี้ของใครคะเนี่ย
ของ
ของลุงยัน
อ่ะของใครคะ เดี๋ยวหนูขอนะ เขาให้โลกี่บาทวันเนี้ย
ไม่รู้เลยถามเจ้าของสวนนี่
<laughs> นี่ ค่ะ นี่แหละค่ะ คือเก็บพริกนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอถามคนเก็บก่อนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อ่าตรงไหนคนไหนจะให้สัมภาษณ์อ่าคนนี้ดีกว่าเป็นยังไงบ้างคะพริก
ลุงลุงเยี่ยมนั่นแหละ
พริกพี่วีเป็นไงบ้างคะเก็บ
พี่เก๋อเก็บง่ายดีเม็ดใหญ่
ค่ะ เม็ดง่าย <laughs> เก็บง่ายใหญ่
ได้นะตอบไปเขาจบไหม
เก็บเก็บตั้งแต่กี่โมงแล้วเงยหน้าตอบหน่อยค่ะ
ตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว
ตั้งแต่หกโมงเช้านะคะท่านผู้ชมคะนี่ข้างหลังนี่แล้วก็ข้างล่างนี้เวิ้งนี้นะคะยี่สิบไร่คนเก็บเกือบร้อยคนค่ะวันนี้เราก็เลยมีหน้าที่ใหม่นะคะมาเก็บพริกเดี๋ยววันนี้เก็บสักโลนึง
เออ พริกสวยวันนี้
แล้วเวลาเก็บในเม็ดแบบนี้เก็บได้ไหม
ได้หมดแล้วค่ะ
นี่เก็บได้หมดเลย
ค่ะ
แล้วเวลาเก็บเก็บยังไงคะดึงถึงโคน
ก็เขาจับหักเอาค่ะ
อย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะเก็บแบบนี้นี่อ่ะอันนี้ให้เจ้าของเขาเก็บพริกโชว์เลยนะคะเม็ดแบบนี้ นะคะที่บ้านเราก็เรียกพริกชี้ฟ้าอุ้ยไปเก็บยอดโทษทีนี่ค่ะ เก็บ อ่ะ
จับเม็ดโตๆให้เขาดู
เนี่ยเม็ดโตๆตันๆหักหักเม็ดสักเม็ดดูได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะ
ว่ามันเป็นไง โอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะตันๆอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างนี้ดีไหม
ลองใส่ปากดูสิลองจิ้มจิ้มลิ้นสักหน่อยสิอร่อยไหมมันมันหวานหรือเปล่าลองลอง
เผ็ด
ไม่จริงว่ะ
ลองสิเออหวานปะ
เผ็ด
หืม อย่างเผ็ดอะเผ็ดจริง โอ้ยพริกอัมพวาเผ็ดมากเลยนะคะนี่เก็บได้แล้วนะคะเราก็จะกลับบ้านแล้วค่ะไปแล้วค่ะพี่วีคะในฐานะที่พี่วีเป็นเกษตรกรนะคะอาชีพเกษตรกรเลยแล้วก็ทำพริกมาแล้วได้ดีขนาดนี้เนี่ยพี่วีมีอะไรอยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามชมอยู่บ้างคะ
การทำพริกนะคะ ต้องดูแล ให้ตลอดเลยค่ะ ทิ้งไม่ค่อยได้สองสามวันมันก็เป็นโรคแล้วค่ะ อีกอย่างหนึ่งพื้นต้องเตียนนะคะ
โอ้นะใช่
ต้องดูแลให้ดี
โอ้สังเกตได้ <laughs> พื้นต้องเตียนนะคะต้องเอี่ยม
ๆค่ะถ้าไม่งั้นโรคมันจะเยอะ
ต้องดูแลเหมือนลูกเลย
เหมือนลูกอ่อนเลยค่ะไปไหนไม่ค่อยได้
เหมือนลูก ไปไหนไม่ได้แล้วจริงๆแล้วพริกเนี่ยอ่ามันเก็บได้กันกี่เดือนคะหลังจากที่มันได้เก็บแล้ว
หลังจากที่เก็บแล้วสี่เดือนค่ะ
สี่เดือน
ค่ะ
เก็บไปเรื่อยๆสี่เดือน นะคะแล้วเริ่มปลูกกันแต่แรกก็ใช้เวลาทั้งหมดในการทำพริก
ตอนตอน สี่เดือนหกเดือน
หกเดือนตั้งแต่เพาะกล้า
ค่ะ พอกล้าก็เป็นเจ็ดเดือน
อ่าเพาะกล้าหนึ่งเดือนแล้วก็เอามา
ค่ะปลูกสองเดือนปุ๊บพอนับได้เลย ถ้าวันที่หนึ่งก็เก็บวันที่หนึ่งเลยสองเดือนปุ๊บเก็บได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จากวันที่หนึ่งปุ๊บสิบห้าวันครั้งที่สองเราก็จะต้องเก็บได้
ก็คือสรุปอ่าอายุกี่วันนะเราถึงได้เก็บพริก
อ๋อสองเดือนค่ะ
อ่าสองเดือนได้เก็บพริก
ค่ะ
อันนี้คือรวมตั้งแต่ ลง
เพาะกล้าหนึ่งเดือนถ้าลงดินเมื่อไหร่อะค่ะ
เพาะกล้าหนึ่งเดือน ค่ะ
ปลูกวันที่หนึ่งก็เก็บวันที่หนึ่งของเดือนที่สองได้เลย
อ๋อค่ะก็คือสองเดือนพูดง่ายๆตั้งแต่พริกต้นเม็ดเป็นเม็ดเนี่ยนะคะขึ้นมาเนี่ยเป็นก้าหนึ่งเดือนแล้วก็เอามาลงแปลงแบบนี้อีกหนึ่งเดือน
ค่ะ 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 อีกสองเดือน
อีกสองเดือนเป็นสามเดือน
ค่ะ สามเดือน
สามเดือนได้เก็บพริก
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เก็บมาอีกสี่เดือน
สี่เดือน
เป็นเจ็ดเดือน
ค่ะ
แล้ว เจ็ดเดือนในการดูแลพริกตั้งแต่แรกเขาเรียกว่าประคบประหงม ถูกไหมคะ
ค่ะ
ดูกันมาเลยแล้วผลผลิตที่ได้ก็อย่างท่านที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะแล้วเคยเก็บแล้วได้เงินมากที่สุดคือเท่าไหร่
ปีที่แล้วปลูกเจ็ดไร่ได้หนึ่งล้านค่ะ
<laughs> เจ็ดไร่หนึ่งล้านแล้วปีนี้ปลูกกี่ไร่คะ
ทีนี้ปลูกแบ่งกันนะคะแบ่งให้ลูกปลูกด้วยเราปลูกด้วยสามคนแม่ลูกยี่สิบกว่าไร่ค่ะ
ยี่สิบกว่าไร่นะคะ เดี๋ยวไปเทียบกันเองนะคะ เดี๋ยวเก็บผลผลิตเสร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์อีกทีนึงว่ารับตังค์ไปเท่าไหร่ แล้ววันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณพี่วีมากๆ พี่วีมีเบอร์ไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ
ถ้าใครอยากสอบถามปัญหาเรื่องพริก ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ เก้าสามสี่ เจ็ดห้าห้าศูนย์ค่ะ
ค่ะ ขออีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์แปดเจ็ด เก้าสามสี่ เจ็ดห้าห้าศูนย์ค่ะ
เขาโทรมาถามได้ตลอดไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้นะคะ พี่วียินดีที่จะให้ความรู้ถูกไหมค่ะ
ให้ค่ะ ค่ะ
วันนี้ทางทีมงานนุชฟอร์ไลฟ์นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่วีมากๆนะคะ ที่ให้ทางบริษัทเราเข้ามาชมพริกนะคะ แล้วก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นที่น่าชื่นใจมากๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารของนุชฟอร์ไลฟ์นะคะ